เป็นน้ำพุทธมนต์
อืมนี่ครับ
เพื่อล้างโทษทันต่างๆสิ่งเลวร้ายต่างๆอวิชชาต่างๆที่ทำไม่ดีอ่ะ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ครับ
ก็ที่เราสังเกตดูน่าจะมีสีขาวสีชมพู
ครับ
สีแดงอิฐ
ครับ
นะครับ แล้วก็
ไม่เอาหรอก
บางสีก็เป็นสีทองนะมันอยู่
ทำไมอ่ะ
ครับ
ที่บารมีพ่อฤาษี
อ๋อ
แต่สีที่เป็นถ้าเป็นกสิณไฟเนี่ยก็ออกเป็นออกสี
แดงแดง
มันก็ไม่เอาเหรอ
แดงๆก็ถ้าสีขาวก็ออกจากขาวๆอยู่ตามบารมีขอ
ชมพูชมพู อืม
งฤาษีอะครับ
ครับ
ก็ได้
พ่อปู่ฤาษี
ครับ
แล้วตกลงเสื้อไปถึงไหนละ
ที่เยอะมากเลยนะ
เยอะว่าเยอะ
อืม
ผมศรัทธามาก
อืม
ผมพิจารณาผมดีคือไว้บูชาแล้วอย่างผมไม่ค้าขาย
ได้ พี่ข นมา
ใช่
และอย่างผมเก็บไว้ให้ญาติ
บ้านบ้างแล้วยังอ่ะ
ครับ
เมื่อถึงวันนั้นเนี่ยหลวงพ่อใหญ่เคยพูดเสมอ
เออ
จำเป็น
ว่าที่เกตุมจะไม่มีที่จะยืน
อืมอืม
อืม
ทองอาจจะ
อยู่วัด
เนี่ยจะราคาแพงกว่าทองอีก
จะผัดพวกไอ้นั่นไง
ใช่
ตอนนี้เราห่วงญาติไง
ครับ
โอ้โหสถาปนาญาติ
พี่นะ
แท่งทองทั้งนั้นนะ
อืม
นี่แท่งทองไอ้ดินกำดินกำ
มีครับ
ดินกำจะมีรู
ของเขาอร่อยไง
อ๋อ
ดินกำจะมีรู ผมจะคัดๆได้เลย
แล้วแกไปเจอใครมั่งอ่ะเจอเฮียเบื่อไหม เอาช่างเขาเถอะเอาไปด้วยใช่ไหม
โอเคครับพี่
ก็ไปกับใครอ่ะ
เนี่ยจะมีรูหมด
ครับ
ครับ
เอาขับรถไปเองด้วย
โอเคครับ
อืมเจ๋ง อืมอืม
เนี่ยจะออกสีขาว
อืม
หาดูยากครับเยอะขนาดนี้นะ
ครับ ทีนี้ที่เราเห็นก็คือถ้าจะสังเกตง่ายๆก็ถ้าเป็นดินกำก็จะมีรู
มีรูมีรอยกำมือของพ่อฤาษี
เป็นรอยกำมือของปู่ฤาษีนะครับ
ครับ
แล้วก็ สีขาว ก็จะเป็นบุญบารมีของท่านอีกแบบหนึ่ง
อยู่ที่ว่าท่านทรงอภิญญาพวกนี้ฤาษีมีตบะ
อื
อยู่ที่ว่า
ม
ท่านตบะท่านจะไปทางไหนอ่ะจะเป็นเตโชกสิณวายโยกสิณ
ครับ
อาโปกสิณดินน้ำลมไฟในสี่
อ๋อมีน้ำลมไฟ
ครับ
ครับ
ก็จะออกมา
ถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็นน่าจะเป็น
น่าจะเป็นกสิณไฟ
กสิณไฟนะ
ครับ
อืม
เพราะกสิณมีทั้ง10อย่าง
ครับ เนี่ยครับดูง่ายๆเลยนะ
ครับ
ถ้าจะเป็นรอยกำมือ
รอย รอยกำมือ
โอ้นะครับถึงมีที่มาของคำว่าดินกำแล้วก็จะมีรู
ครับ
นะครับ นี่ ไว้ส่องได้นะครับ
ครับ
ส่องตาส่องหายใจ
ครับ
นะครับ
ดมได้
ดมได้
ส่องตาได้ไปเป็นเกี่ยวกับผู้โดนพวกตาเป็นต้อกระจกต้ออะไรต่างๆหาย
ครับ หายหมด ครับ
ครับแช่น้ำกินก็ เป็นน้ำพุทธมนต์ เพื่อล้างโทษทันต่างๆสิ่งเลวร้ายต่างๆอวิชชาต่างๆที่ทำไม่ดีอ่ะ
นี่ครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ครับ
ก็ที่เราสังเกตดูน่าจะมีสีขาวสีชมพู
ครับ
สีแดงอิฐ
ครับ
นะครับ แล้วก็ ประมาณดินน้ำลมไฟนะครับกสิณต่างๆ
แล้วสมัยก่อนหลวงพ่อใหญ่ก็พูดไว้ดินเนี่ยไม่ใช่มาจากทางเป็นดินภาคเราด้วยนะ
อ๋อ
เป็นดินทางไหนผมจำไม่
สุพรรณนะครับพี่
ดิน ทางที่อื่นมานะฮะไม่ใช่ดินทางบ้านเราด้วย
ครับ
ซึ่งถึงแปลก
อ่ะใช้ได้ครับพี่
ครับ
เดี๋ยวเป็น ดินแท่งทอง
ฟ้า
ครับ
ให้พี่เขาเลือกไปก้อน ตั้งใจจะให้
เอานะ เอาไปบูชาเอาไว้
ให้แฟนเลือกพี่ให้จะมีเซนส์ดี
ได้ ดีเข้ามาเลย
สาว สาว พี่ก็ให้ก้อนหนึ่งดินกำเร็วมาที่ฐานเอาเลย
ตอนไหนก็ได้
บุญบารมี
ไม่ค่อยแจกใครง่ายๆนะ
นี่
ครับ เอาไว้ยิ่งพระอีกหน่อยมีราคายิ่งกว่าทองอีกแต่เราเก็บเอาไว้เพื่อ เกิดสงครามแก้พิษอะไรอย่างเงี้ย
ดินกำดินกำ นี่พี่เขาให้
ครับ
พี่สุภชัยกับแฟนพี่ให้
ตัวถุงพลาสติก
พี่ก้อนหนึ่ง
ที่ว่า
สาวอธิษฐานแล้วสาวชอบก้อนไหนแล้วก็เลือกไป
เล็ก
นี่ที่โลกเลยหายโรคหายภัย
ไปแช่